ปัญหาที่ห้า วรรคที่ หก การอุปสมบทและไม่อุปสมบท
พระคุณเจ้า การบวชเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่
ขอถวายพระพร การบวชเป็นสิ่งที่ดี
พระพุทธเจ้าเคยบวชหรือไม่
ขอถวายพระพร พระพุทธเจ้าได้บวชแล้ว
พวกท่านทั้งหลายจงฟัง พระนาคเสนกล่าวว่าพระพุทธเจ้าได้บวชแล้ว แต่ถ้าพระพุทธเจ้าได้บวช ใครเป็นผู้ทำพิธีบวชให้พระองค์ ใครเป็นอาจารย์ และมีพระสงฆ์ร่วมทำพิธีบวชจำนวนเท่าใด
ขอถวายพระพร พระพุทธเจ้าไม่มีอุปัชฌาย์หรืออาจารย์ พระองค์ได้บวชด้วยตนเอง และตรัสรู้ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมกับความรู้แจ้งในสรรพสิ่ง
หากไม่มีอุปัชฌาย์และอาจารย์ ก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้บวชใช่หรือไม่ ทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่มีอุปัชฌาย์และอาจารย์
มหาบพิตรทรงเสวยอาหารแล้วหรือยัง
เสวยแล้ว
ใครเป็นผู้สอนให้มหาบพิตรเสวย
ไม่มีใครสอน
ถ้าเช่นนั้น มหาบพิตรก็ไม่สามารถเสวยได้สินะ
ไม่ใช่เช่นนั้น แม้ไม่มีใครสอน โยมก็สามารถกินได้ เพราะเคยกินมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน
ขอถวายพระพร เช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้าได้บวชเองใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ เพราะพระองค์บำเพ็ญบารมีจนเต็มเปี่ยม พระองค์บวชโดยไม่ต้องมีอาจารย์ เปรียบเสมือนมหาบพิตรเสวย โดยไม่ต้องมีครูสอน มหาบพิตร เมื่อมหาบพิตรประทับบนคอช้างพระที่นั่ง มีใครกล้าขึ้นนั่งบนคอของพระองค์หรือไม่
ไม่มี ถ้ามีใครขึ้นนั่ง หัวของผู้นั้นต้องหลุดจากบ่า
ฉันใดก็ฉันนั้น ไม่มีใครสามารถทำพิธีบวชให้พระพุทธเจ้าได้ หากมีผู้ใดกระทำ หัวของผู้นั้นก็ต้องหลุดออกจากบ่า พระพุทธเจ้าได้บวชด้วยพระองค์เอง และสงฆ์ที่แท้จริงของพระองค์ก็คือมรรคและผล
เป็นเรื่องมหัศจรรย์ พระนาคเสน ท่านสามารถอธิบายปัญหาที่ลึกซึ้งได้อย่างแจ่มแจ้ง ข้าแต่พระนาคเสน การบวชเป็นสิ่งที่ดีใช่หรือไม่
ขอถวายพระพร การบวชเป็นสิ่งที่ดี
การบวชของพระพุทธเจ้ามีอยู่จริงหรือไม่
ขอถวายพระพร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบวชเองใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ ไม่มีใครสามารถทำพิธีบวชให้พระองค์ได้ เช่นเดียวกับที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้สาวกของพระองค์
พระนาคเสน ท่านอธิบายได้ถูกต้องและชัดเจนยิ่งนัก